อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมอรุษสุวินัย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นิชาภาบุญงาม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พวกเราทั้งสองคนเป็นทีมข่าวเยาวชน จากโรงเรียนวิทยาปัญญา เขตหนองจอก แขวงหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ
May peace be upon you. Good to be with you. We are the news reporter of วิทยาปัญญา School
in
หนองจอก Bangkok. I am อรุษสุวินัย
And I am นิชาภาบุญงาม
Good morning. วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักในอีกมุมหนึ่งทางด้านของกีฬาของโรงเรียนวิทยาปัญญามัธยมกันนะครับ
แล้วกีฬาดังกล่าวคือกีฬาอะไรเหรอคะ
กีฬานั้นคือกีฬายิงธนูนั่นเองครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
งั้นเราไปฟังความรู้เพิ่มเติมจากคุณครู Maroki Maming กันเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมคุณครู Maroki Maming นะครับ ดูแลในรายวิชาพละศึกษานะครับ กีฬายิงธนูเป็นหนึ่งในวิชาพละศึกษาสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เนื่องจากนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งกีฬายิงธนูเป็นหนึ่งในกีฬาที่ศาสนาอิสลามส่งเสริม และสนับสนุนให้เล่น เช่นเดียวกับกีฬาขี่ม้า และว่ายน้ำและกีฬาอื่นๆ ดังนั้นโรงเรียนวิทยาปัญญามัธยมจึงจัดให้มีการเรียนการสอนกีฬายิงธนูเพิ่มเติมในหลักสูตรของโรงเรียนสำหรับนักเรียนทุกคน นะครับ นอกจากกิจกรรมยิงธนูแล้วนะครับในอนาคตอาจจะมีการขี่ม้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณครู Maroki Maming ที่ให้ความรู้แก่ทุกคนนะครับ และเราจะพาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่น่ารู้ใกล้ๆนี้ครับ
และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบ้านสวนวิไลวัน ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ถนนเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกซอย 18 หนองจอก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเราเลยค่ะ
โดยไปชมกิจกรรมการขี่ม้ารอบแปลงนาสาธิต โดยมีคุณธีรพัฒน์และคุณซาลาฟี่เป็นนักข่าวภาคสนามรอเราอยู่แล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนวิไลวัน และวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของการขี่ม้า และสิ่งที่ได้รับจากการขี่ม้านะครับ การขี่ม้าช่วยพัฒนาบุคลิกภาพ และ ฝึกความอดทนกล้าที่จะตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต เป็นไงบ้างครับที่ได้รับชมบรรยากาศของการขี่ม้า และเราไปรับความรู้เพิ่มเติมจากคุณซาฟี่เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผม My name is Salafi Wanmat from Grade 7B of วิทยาปัญญามัธยมสคูล นะครับ ก็ขอขอบคุณธีรพัฒน์ มากนะครับ ที่พาชมบรรยากาศการของการขี่ม้านะครับ ณ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ฟาริดหรือโค้ช สอนการฝึกสอนการขี่ม้านะครับ ก็ผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยน่าจะมีคำถามเกี่ยวกับการขี่ม้าที่จะถามอาจารย์นะครับ ข้อแรกนะครับ เราเรียนขี่ม้าเนี่ยไปเพื่ออะไรครับ
การขี่ม้านะครับ จะช่วยอันดับแรกเลยช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทางด้านจิตใจ ให้แข็งแรงขึ้นครับ
การขี่ม้าเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ประโยชน์นะครับ ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วทางสภาพจิตใจนะครับ จะช่วยหลั่งสารฮอร์โมนนะครับ การเรียนรู้นะครับ การตัดสินใจให้มั่นใจมากขึ้น ภาวะคนผู้นำมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยผ่อนคลาย
แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมาขี่ม้าเนี่ย ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ต้องใจก่อนครับ ใจต้องมาก่อนเลยว่า อยากขี่ไหมพร้อมไหม แล้วก็เครื่องแต่งกาย ก็ตามดูในตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ มีรองเท้า มีหมวกกันน็อกเวลาเกิดอุบัติเหตุมาจะได้ safety อันดับแรกเลยต้อง safety ตัวเองก่อนนะครับ แล้ว ความบันเทิง จะมาครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ฟาริดมากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้และตอบคำถามกับเราในวันนี้นะครับ ต่อไปนะคะเชิญไปพบกับ คุณอรุสุวินัยและคุณนิชาภาบุญงามในสตูดิโอกันต่อเลยนะครับ
ขอขอบคุณคุณธีรพัฒน์และคุณซาลาฟี่ที่ให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมว่าการขี่ม้านั้นช่วยฝึกทั้งสมาธิและร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้น และอย่างที่ผมได้พูดไปในตอนต้นนั้นเกี่ยวกับกีฬาการ ยิงธนู นั้นช่วยฝึกร่างกายของเรา และยังเป็นกีฬาเด่นของโรงเรียนวิทยาปัญญาด้วยครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องน่ารู้ผลงานเด่นของโรงเรียนพิริยปัญญา เขตหนองจอก แขวงหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ
ทั้งหมดนี้อยู่ภายในสโลแกนที่ว่า Seeking Knowledge Learning Languages Bring Taqwa วันนี้ผมอรุณสุวินัย และคุณนิชาภาบุญงาม ขอลาไปก่อน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ